สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัทสึโมโนกาตริจังอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับ จากเข้มรถซิ่งครับ จากเข้มรถซิ่งครับ
แลบโย
<laughs> คุณครับ
โย
โยโยจากเข้มรถซิ่งจากเข้มรถซิ่ง
เฮ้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  ไม่เกี่ยว ออกสเต็ปนิดนึง
เอาเอ็นอะไรนะเทนอินเทนนะครับนะมัดซีนาบอลมัดซีนาบอลเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
จ้ะ แทนแทนแทน แทนแทนแทน
อารมณ์ดีวันนี้อยู่กลางทุ่งนา
จ้ะ จ้า
เขียวขจีด้วยต้นข้าวแล้วก็น้ำแล้วก็ดินแล้วก็ฟ้าแล้วก็ฝน
จ้ะ
นะครับดินน้ำลมไฟมาครบเลย
จ้ะ
อะไรบอกกัญชา ไม่มีบอกกัญชาโบลิสนะวันนี้มากับน้องนัตตี้เอ้ยนัตตี้นะอะไรนะ
นัสึ
นัตสึโมโนกาลิจัง
อย่า
โอ้ชื่อโคตรยาวเลยฮะเถียงน้อยไปเรา เนี่ยยังเดี๋ยวดิจะไปไหนนะครับ
เอาใช่
ใจง่ายแล้วเราเนี่ยพูดไปเลยนะครับแหนนะ
เอา อยากนั่งไง
อ่ะ วันนี้รถอีโก้คาร์
อีกก็ค่ะ
ประหยัดน้ำมัน 3 สูบนะครับรถปีใหม่สีฟ้าโคตรแจ่มเลยคันนี้นะครับเข้าใหม่ไม่หลักหมื่นนะครับก็เอามาให้พี่น้องได้รับชม
จ้ะ โคตรแจ่ม เอามาเสิร์ฟให้แล้วประเคนให้แล้ว
ครับผมนะใครที่หาอยู่แบบว่าเฮ้ยเอาไปวิ่งแบบอะไรเอาไปแบบใกล้ๆบ้านนะครับก็ขับง่าย
แมนเอาไปขับเล่น
ขับเล่นนะครับหรือว่าใช้งานจริงก็ได้
เอาไปใส่งานจริงก็ได้
นะครับเดินทางข้ามจังหวัดก็ดีเพราะว่าประหยัดนะครับ1,000เต็มถังน้ำมันนะครับเพราะว่าถังเล็ก
จ้ะ FC โทรมาบอกว่าพี่มีรถอีโคคาร์ให้ผมสักคันไหมอยากเอาไปขับเล่นเอาไปขับไปตลาด
ประหยัดน้ำมัน จ้า <laughs> มีเยอะครับ
หลาย
หาเกียร์ธรรมดาเกียร์โต้ทักมามีเยอะนะครับแต่วันนี้เราพามาเลยคันนี้เจ้าอะไรเลย
จ้ะ มีเยอะมาก นิสสัน มาร์ช 1.2 E ปี 18.19 เกียร์ออโต้จ้า
โอ้โหเกียร์โต้ฮะวันนี้เปิดราคาขายเพียงแค่
310,000 กับอีก 9,000 บาทจ้า
319,000นะฮะวันนี้น้องนัทให้ออกรถเพียงแค่
ใช่แล้ว 999 บาทเด้อ
จ้าแล้วก็ปีนี้นะครับเราช่วยกันนะครับจ่ายค่างวดเพียงแค่
2,900 บาทไปเลย
ปีหน้าค่อยจ่ายราคาเต็ม
5,000 แล้วก็อีก 900 บาทจ้า
จ้า น้องนัทคนสวยครับกระจ่าเข้มคนหล่อครับจ่ายค่างวดให้เดือนละ
3,000 บาทไปเลย 5 เดือน
นะแล้วก็แถมบัตรน้ำมันอีก
1,000 เอาไหม
ช่วยค่างวดด้วยเอาน้ำมันอีก 1,000
ก็ซื้อไปแล้วก็กลัวเขาไม่มีตังค์เติมน้ำมัน เป็นห่วง
เป็นห่วงเป็นใยครับกลัวจ่ายค่างวดไม่ไหวก็จ่ายให้เดือนละ 3,000 ไปเลย
จ้ะ
ลูกค้าผ่อน 2,900 ทั้งปี
ทั้งปีเลย
ไป มาดูครับว่าไอ้ 2,900 เป็นยังไงนะครับสีโอ้โหเอาสีก่อนนะน้องนัท
สีโดเรมอน
สีแบบว่าถ้าใส่สติ๊กเกอร์เนี่ยโดเรมอนเลย <laughs> นะนี่แล้วก็มีไฟ
สีฟ้าโดเรมอน
daylight daytime ใช่ไหม
ใช
อันนี้เวลาขี่กลางวันมันจะเขาเรียกว่าเพิ่มจุดสังเกต
่ จ้ะ
นะครับเขาเรียกว่าเพิ่มความปลอดภัยจะสังเกตง่ายหรือว่าฝนตกมันก็จะติดอย่างนี้นะครับไม่ต้องเปิดไฟหรี่นะครับมันก็จะสังเกตง่ายนะครับนี่ก็เป็นที่ลากเวลารถเสีย
ไฟขาวจั๊วะ ที่ลากใช่ไหม
จ้ะที่ลากจูงมันจะมีที่ขันครับ
จ้ะ
ไม่จำเป็นก็จะแกะครับจะไปลอย
อย่าไปหาเห็ด
<laughs> นะ
อย่าไปหาเห็ด
ฝากระโปรงอากนะ
อะไรเขียนว่าอะไร
อากนะ
อากานะแปลว่าอะไร
ของแต่งไง
อ๋อ
ตามจริงมันจะเป็นคาร์บอนนะครับแต่ว่าอันนี้งบน้อยเอาสติ๊กเกอร์มา นะเอ้าล้อตัวนี้น้องนัทอะไรนี่
ล้อเดิมล้อเดิม
ล้อเดิม
จ้า
ล้อกระทะนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนล้อให้เลยครับเลือกลายตามใจชอบเลย
จ้า
มามีอะไรบ้างน้องนัท
GE 37
ให้ฟรี
RPF 1 CE 28 RE 30 จ้า
ให้ฟรี ให้ฟรี เอาไปเลยจ้าหรือเอาล้อเดิมก็ได้นะครับนะใครอยากได้แบบไหนทักมา
ชอบนะคันนี้
นี่เฮ้ยเจ้าของเขาติดกันศาสตร์
คันเล็กขับสบาย
คิ้วกันศาสตร์มานะครับแต่งมานิดนึงนะครับก็โอเคอ่ะ
คิวกันสาดให้มา ข้างในก็แต่ง
ข้างในแต่งไหม มีตรงไหนแต่ง
เขา ใส่จอมาให้ด้วยคันนี้
อ๋อมีจอนะครับ
ใช่เวลาถอยอะไรไงคือสะดวกครบครัน
ไหนลองเข้าเกียร์ถอยดิเข้าเกียร์ถอยดูหน่อยเผื่อไม่เห็นภาพ นะครับเป็นยังไงมีกล้องถอยอ้าวโอ้ยตกใจครับ <laughs> ตากล้องตกใจเลย
ปล่อยไป
<laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย
มา
ไม้เท่าไหร่
ใส่ไหมนี่เดียไม่60,000โล
นั่นแล้ว จักหมื่นนะ
60,000 น้อยมาก
60,000
แอร์เย็น
โคตรโคตรหนาวอ่ะแอร์แบ็ก 2ลูก
มากๆเลยคันนี้จ้าหนาวมากเลย
เกียร์ออโต้เบาะผ้าธรรมดา
กระจกปรับข้างไฟฟ้า
นี่กระจกเวลาไม่ต้องไปแบบไปเลื่อนนั้นเราก็เลื่อนตรงนี้เลยครับซ้ายขวาก็เลื่อนเอาเองนะครับ
ใช่ น็อตซอกประตูเดิมไม่มีแกะถอดมาเด้อ
สวยอ่ะดูตะเข็บโอ้โหเดี๋ยวพันแน่นจังเลยนี่ตะเข็บสวยครับ ตะเข็บสวยนะครับแหกเข้าไปครับนะครับมาซื้อรถกระจาครับอย่าพาแหกครับผมนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้แหกนะครับ
จ้ะ
<laughs> จัดให้ทุกคันนะครับนี่สวยครับประตูสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะน็อตอยู่เดิม
เดิมเลย
เดิมหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็รถสีเดิมนะมาอย่างนี้เลยครับผมนะข้างหลังนี่ก็กว้างนะครับนะนั่งได้สบายเลยนะครับผม นี่นะฮะเล็กๆนะครับ
มันกระทัดรัดไงเข้าซอย
นะนี่นะ เป็นไงสวยไหมนัทสวยไหม
เม็ดอาร์ตเรียงสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน
สวยไหม นะครับสวยสวยสวย
จมน้ำไฟไหม้ตีลังกาไม่มี
ไม่มี มาครับมีตกเหวตกเหวมีไหม
ไม่มี
เอาเลย
นี่ไงอันนี้น่าจะเป็นลูกเจ้าของเก่า
อะไรนะ อ๋อเขาไม่แก่ครับเขารักลูกเขามากเลย
น้องรุดลูกป๊าป๊าวาสัน
นะครับ ป้าป้าจากป้าป้าในดอกนะเอา
ป๊าป๊า
ยังนี่ โอ้
กันชน
กันชน เขาเรียกว่าค้ำนะครับแต่งนะครับเท่ๆ
ไทเทให้ จ้ะ
นะครับใส่พวกเท่ๆนะครับ
นี่
โอ้โหเอาเฮ้ย
อันนี้ให้มีพร้อมเลยนะบล็อกแม่แรงยางอะไรอยู่ครบ
รถปีใหม่ไม่ต้องถามมาอยู่ครบ
รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊ส
นะฮะไม่เคยแบบว่ายางแตกครับเพราะว่าวิ่งน้อยนะครับ
โอ้ย คุณ ขี้ง่ายเขาตา
น็อตเดิมทุกจุดไม่มีรอย
เดิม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 
นะครับบอกเลยว่าเดิมทุกอย่างนะครับมา
สวย
นี่น้องนัทพาดูฝั่งซ้าย
นี่สตาร์ทรถไว้นะแทบไม่ได้ยินเสียงเลย
มันเครื่องมันเบาเครื่องมันเล็ก
เครื่องเบามาก
นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
นี่เม็ดอาร์นะคะเรียงสวยครบเลย
นี่สวยสวยก็คือสวยอะนะครับ
สวยก็คือสวยอย่าเบาหลาย
<laughs> สวยนะครับ
สีบอกยังหลาย
อ่ะเอาเนี่ยพอแล้วนะครับสวยทุกบาน
ก็เห็นกันอยู่
นะครับแกะให้ทุกบานเลยนะครับเดิมสวยครับไม่มีการร่องรอยการบูดการเบี้ยวการ
จ้ะ บ่มีบ่มี
เมื่อมีนะครับโอ้ใส่ยากเลย นะครับ <laughs> แกะแล้วคืออย่างหนึ่งคืออยากใส่น้ำใส่ยากนะครับ <laughs> ใส่ยากใส่ไม่ค่อยเข้าร่องเข้ารอยนะครับ
อยากจะนั่งอยู่แต่ในรถ
ใส่ละโอ้
มันเย็น
ยห้องเครื่องนะคือมางามอองตองให้ละนะฮะ
โอ้ยคือเป็นตะขาวยกลองแทนอ
โอ้ ยนะครับงามกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว
สติกเกอร์อยู่ครบมาเลยมอก
อันนี้ของศูนย์สติ๊กเกอร์ของศูนย์โยครบศูนย์นะฮะเม็ดอาร์คครับฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะ
จ้ะ
ร่องข้างประตูแก้มไม่มีแกะคานเดิมเป็นไงอย่างนี้
คันเดิมสวยสิจ๊ะรออะไรจ๊ะลองแก้มเดิมแผ่นเพจของนิสสันมาร์ชอยู่ตรงนี้เด้อ
นะครับฝั่งนู้นเป็นไงน้องนัท นี่ อะไร นี่เหรอ อ๋อ นี่เป็นท่อระบายครับ
เป็นท่อระบาย
ท่อระบายไอครับผมนะ เป็นของแต่งครับ มี 2 ชิ้นนะครับ
จ้ะ
ไม่มีผลครับวันนี้ของแต่ง
กะแต่งซ้ำนี่ล่ะบ่ได้ไปแต่งเครื่องหยังหลายเด้อหรอ
นะครับ <laughs> นะ ขนาดฝาน้ำมันเครื่องยังแต่งอ่ะ <laughs>
แมน โอ้ยฮ้อน
สวยนะ ยังละร้อนปะ ลบหน่อย นะอ่ะวันนี้พามาชมพาดูรอบคันแล้วใครถูกใจบอกเลยว่าจวดใหม่นะครับ
นิส จ้ะ
กิ๊บกิ๊บ
ต้องรีบจวดบอกเลยว่าต้องรีบจวดคันนี้จัดเลย
นะฮะ ช้าช้าอดนะ
ช้าก็อด
<laughs> นะ
จองก่อนได้สิก่อน
จ้า
จองทีหลัง
นั่งเบิงครับนั่งรอครับนั่งทาครับ
นั่งเบิง จ้า
<laughs> นะอ่ะวันนี้นิสสัน
มาร์ช 1.2 E ปี 18.79 เกียร์ออโต้เด้อ
นะฮะ จากราคาขายอยู่ที่
310,000 กับอีก 9,000 บาท
วันนี้ให้ออกรถเพียงแค่
999 บาทจ้า
ปีนี้ต้องปีผ่อนเพียงแค่
2,900 บาท
ปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
5,000 แล้วก็อีก 900บาทจ้า
น้องนัทคนนี้ใจดีช่วยจ่ายค่างวดให้เดือนละ
3,000 บาท 5 เดือน
นะครับยังไม่พอนะครับเอาบัตรน้ำมันไปอีก
1,000 บาทจ้า
นะครับโอ้โหแบบเละเละเละ
สุดยอด
นะครับแล้วก็ยังไม่พอนะจองวันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ส่งรถให้ทำสัญญาให้
ฟรี ฟรี ให้ฟรี ฟรีจ้า ฟรี ฟรี
รับประกันอีก
1 ปีเต็ม
W Smart อีก
1 ปีเต็ม
แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีก
ฟรีฟรี
นะติดฟิล์มอีก
ฟรี
นะครับประดับยนต์อีก
ฟรี
โอ้ฟรีทุกอย่างนะครับผมนะแล้วก็จองวันนี้ลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์อีก
ฟรีฟรี 1 คัน
โอ้นะฮะเยอะแยะมากมายโปรนะครับ
สุดยอด
น้องนัทฝาก FC หน่อยครับผม
ฝาก FC ที่อยากจะซื้อจะจองนิสสันมาร์ชสวยๆ คันนี้นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ YouTube เด้อ Facebook ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านบน ส่วน YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างก็กดเพิ่มเติมเอานะ กดเพิ่มเติมเอาจ้า แล้วก็ FC ท่านไหนที่แนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้ เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
3,000 บาทนะฮะ
3,000 บาทแล้วก็ FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆ เดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ FC ไปเลย 1 ตัว
หนึ่งตัว
FC ท่านไหนที่ไม่ใช่สิ เอาไหมเอาไหมฝากกดติดตาม กด Subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะจ๊ะ
รีพีทั้งมาไปนะครับนิสสันมาร์ชผ่อน 2,900 จวด
เอาไป
แก้วไม่
สีฟ้า